ในภาวะวิกฤตอย่างช่วงโควิด-19 ที่ผ่านมาเนี่ยวัคซีนหายากมากๆ
ประเทศไทยซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขาจริงหรือไม่
ราคาที่เปลี่ยนไปในสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าอาจจะกระทบกับการซื้อขายวัคซีน
ถึงแม้ว่าการตกลงร่วมกันเนี่ยมันจะผิดกฎหมายการแข่งขันทางการค้าแต่ในภาวะวิกฤตแบบนี้ถ้าไม่มีการกำกับดูแลให้เกิดความเป็นธรรมเกิดขึ้นเนี่ยผู้บริโภคอาจแย่ได้เลยนะคะ อย่างในช่วงที่ภาวะโควิดนะคะระบาดใหม่ๆเลยเนี่ยด้านสาธารณสุขก็กระทบหนักเช่นเดียวกันรัฐจึงจำเป็นต้องเข้ามาบริหารจัดการนะคะในภาวะฉุกเฉินและก็เร่งด่วนแบบนี้ค่ะ
ในภาวะวิกฤตตกลงร่วมกันไม่ผิดสามารถทำได้ ถ้ามีความจำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งตรงนี้จะต้องอาศัยความเป็นธรรม โดยดำเนินการตามกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งที่สำคัญต้องทำในระยะเวลาสั้นๆเป็นมาตรการชั่วคราว เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาในช่วงที่วิกฤต และสุดท้ายแล้วจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อภาวะการแข่งขันทางการค้าในระยะยาว